ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนในเรืร่องการสร้างส่วนของเส้นตรงกันนะครับหัวข้อแรกเริ่มแรกเลยนะครับเราจะมาดูการสร้างส่วนของเส้นตรงนะครับให้เท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กําหนดให้นะครับในขั้นตอนแรกเลยนะครับนักเรียนก็ต้องทําการสร้างนะครับลังสีงขึ้นมา1เส้นนะครับโดยที่ลังสีงที่สร้างนั้น ก็ควรจะต้องกำหนดให้มีความยาวนะครับมากกว่าส่วนของเส้นตรง ab ที่กำหนดให้นะครับแล้วเราก็ทำการตั้งชื่อลังสีนะครับในที่นี้คูนะครับก็ได้ตั้งชื่อลังสีเป็นลังสี xj นะครับแล้วในลำดับขั้นต่อไปนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ก็คือวงเวียนนะครับ มากลางขนาดของวงเวียนนะครับให้มีขนาดเท่ากับส่วนของเส้นตรงของ ab เมื่อกลางวงเวียนนะครับได้เท่ากับส่วนเส้นตรง ab แล้วก็นำวงเวียนที่กลางเท่าเดินมนั้นนะครับมาใช้จุด x นะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็ทำการนะครับเขียนส่วนโค้ง นะครับเขียนส่วนโค้งนะครับให้ตัดกับรังสี xj นะครับก็จะเห็นว่าเกิดการตัดกันนะครับที่เส้นสีแดงนะครับกับรังสี xj เราก็กำหนดชื่อจุดตัดนะครับกำหนดชื่อว่าเป็นจุด y นะครับดังนั้นตอนนี้เราก็จะได้นะครับส่วนของเส้นตรง ab นะครับจะมีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง xy นั่นเอง ครนี้ในขั้นต่อไปนะครับเราจะมาลองสร้างนะครับส่วนของเส้นตรง AB นะครับให้ยาวเท่ากับ5เซนติเมตรก็คือยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นั่นเองฉะนั้นขั้นแรกเราก็ต้องทำการสร้างรังสีก่อนถูกต้องไหมครับเมื่อได้รังสีแล้วนะครับเราก็จะกำหนดชื่อ เดิมนะครับก็อาจจะเป็นหลังสี A นะครับเป็นจุดปลายข้างหนึ่งแต่อีกแต่อีกข้างหนึ่งเราจะยังไม่กำหนดชื่อเป็นจุด B นะครับเรากำหนดเป็นหลังสี a c ก่อนแล้วลำดับต่อไปนะครับเราก็นำวงเวียนนะครับมากลางให้เท่ากับ ส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับก็คือมีความยาวเท่ากับ5เซนติเมตรนั่นเองหลังจากนั้นนะครับก็นำวงเวียนนะครับมาใช้จุด a นะครับเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ทำการเขียนส่วนโค้งนะครับให้ตัดกับตังสี ac นะครับอ่าเมื่อได้จุดตัดเรียบร้อยเราก็ทำการตั้งชื่อนะครับจุดตัดนั้นด้วย จ b นะครับเราก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง ab นะครับมีความยาวเท่ากับ5เซนติเมตรนั่นเองคราวนี้อีกข้อหนึ่งเราจะมาทำการสร้างส่วนของเส้นตรง ab นะครับใช้ชื่อเดิมนะครับ แต่จะให้มีความยาว10เซนติเมตรดังนั้นเราก็ควรจะสร้างหังสีนะครับให้มีความยาวเผื่อ,อไว้สักนิดนึงนะครับและเราก็ทำการสร้างในเหมือนกับการสร้างของรูปแรกเลยก็คือต้องนำวงเวียนนะครับไปวัดขนาดให้ได้เท่ากับส่วนของเส้นตรงที่มีความยาว5ซนติมตรนั่นเอง แต่ที่สําคัญอย่าลืมนะครับอย่าลืมอย่าลืมกําหนดชื่อลังสีก่อนนะครับในที่นี้ครูกําหนดเป็นลังสี ad นะครับแล้วเราก็นำวงเวียนนะครับที่วัดขนาดได้5เซนติเมตรแล้วนะครับมาใช้จุด a เป็นจุดศูนย์กลางนะครับและเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับลังสี ad นะครับเมื่อได้จุดตัดนะครับเราก็กำหนดชื่อจุดตัด เช่นเดิมในที่นี้นะครับกำหนดเป็นจุด C นะครับฉะนั้นตอนนี้เราก็ได้ส่วนของเส้นตรงมาแล้วอีกหนึ่งเส้นใช่ไหมครับเป็นส่วนของเส้นตรง AC ซึ่งมีความยาว5ซนติเมตรแต่คราวนี้เราจะมาสร้างต่ออีก5เซนก็โดยการนำวงเวียนที่กลางเท่าเดิมครับมาใช้จุด C เป็นจุดศูนย์กลางและเขียนส่วนโค้งตัดลังสีเส้นเดิมหรือลังสี CD นั่นเองนะครับ และก็กำหนดชื่อจุดตัดจุดที่2คือเป็นจุด B ขึ้นมานะครับดังนั้นเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง ab นะครับหรือระยะทางจากจุด a ถึงจุด b นะครับมีความยาวเท่ากับ10เซนติเมตรนั่นเอง